เจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับผมกับพี่ช่อของพวกเรานะครับ วันนี้มาสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผมเดี๋ยวขออนุญาตมาด้านหน้าครับผม
พี่ช่อพรรณการ์นะครับ อุตส่าห์มาหยุดเต้นกับน้องๆนะครับ วันนี้มาเจอพื้นที่สร้างสรรค์พื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชนเป็นพื้นที่เล่นน้ำปลอดภัยปลอดเหล้าถนนข้าวเหนี่ยวเนี่ย
ถูกต้องครับ ใช
1.5 กิโลเมตร เป็นพื้นที่เล่นน้ำปลอดภัยปลอดเหล้า
ใช
นะครับอยากจะให้คุณช่อเชิญชวน
่
คนไทยทั้งประเทศเนี่ยร่วมกันสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน
เออ
โดยเฉพาะเป็นพื้นที่ถ้าปลอดภัยแล้วครอบครัวก็จะพาลูกๆหลานๆมานะครับอยากให้คุณช่อสื่อสารเรื่องนี้กับพวกเราสักหน่อยทั่วประเทศเลย
ได้ค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวขอนแก่นและทุกคนที่มาเที่ยวถนนข้าวเหนียววันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่า สนุกมากนะคะเปียก
ครับ
300%ตั้งแต่ก่อนเข้ามาที่ถนนข้าวเหนียวแต่ว่าต้องชื่นชมก่อนว่า
ครับผม ครับ
ชาวขอนแก่นเล่นน้ำน่ารักมากก็คือถึงแม้ว่า
ครับผม
ดิฉันเป็นคนสวยแต่ก็ไม่โดนลวนลามนะคะ
<laughs>
ก็เป็นปีที่ตอนแรกกลัวว่ามาเล่นน้ำเนี่ยจะแบบว่าโดนจับเนื้อต้องตัวอะไรไหมเพราะว่าไม่ได้เล่นกันมา3
ครับ ครับ
ปี
ครับผม
คิดว่าปีนี้น่าจะแบบปล่อยผีกันสุดๆนะคะแต่ว่าไปเล่นสงกรานต์มา3ที่ตั้งแต่หนองคายสกลนครแล้วมาจบที่ขอนแก่นวันนี้เนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
ต้องชื่นชมพี่น้องชาวอีสานหนุ่มๆสาวๆ LGBT ก็ตามเนี่ยสุภาพในการเล่นน้ำมากๆถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม
ครับผม
แล้วก็ยิ่งที่ถนนข้าวเหนียวเนี่ยนะคะอันดับแรกไม่มีการเล่นแป้งเนาะพอไม่มีการเล่นแป้งเนี่ยมันก็ไม่เข้าตาไม่แสบตา
ครับ ครับ
แล้วก็ลดโอกาสที่เราจะแบบไปจับเนื้อต้องตัวคนอื่นนะคะ ก็ทำให้ เรียกว่าคนที่เขากลัวโดน sexual harassment เนี่ยมีความสบายใจที่จะมาเดินถนนข้าวเหนียวนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าเห็นจริงๆว่ามีทั้งคน
ครับ
เด็กเล็กๆนะคะเด็ก 4-5 ขวบ6
ครับครับ
ขวบมีทั้งพ่อแก่แม่เฒ่าพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะคะ
ครับ
60-70 ก็มาเล่นคนวัยรุ่นคือมีทุกวัยก็ต้องขอบคุณนะคะที่ให้ความร่วมมือคุณตำรวจก็ทำงานอย่างขยันขันแข็งแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ยจัดงานได้อย่างเรียบร้อย
ครับ ครับ
แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะต้อนรับปีใหม่ไทยอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ปลอดภัยสำหรับทุกคนเพื่อให้เป็นปีใหม่ที่เราทุกคนจะอยู่ร่วมประเทศกันอย่างสบายใจต่อไปนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะ
ครับ ครับ คุณช่อครับพอดี